บทนำเริ่มต้นอย่างน่าตื่นเต้นเศร้า สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องตะลึง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของนายหัสสันรามันชายวัย หกสิบ ปี ผู้มั่งคั่งแต่หัวใจว่างเปล่าที่คิดว่าเขาค้นพบรักแท้ครั้งใหม่ในชีวิตกับหญิงสาวแสนสวยชื่อลยนา แต่เบื้องหลังรอยยิ้มอันเย้ายวนของเธอกลับซ่อนความลับอันตรายความรักที่เริ่มต้นด้วยความหวังกลายเป็นการทรยศความโกรธและโศกนาฏกรรมที่ทำให้ทั้งชุมชนต้องช็อก อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามเรามาดูเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจและน่าสะพรึงกลัวนี้กันเลย เรื่องราวของหัสสันและลยานา หัสสันรามันอายุ หกสิบ ปี เป็นชายที่ใช้ชีวิตด้วยความมีระเบียบและเป็นที่เคารพในชุมชนเขาเป็นอดีตนักธุรกิจที่สร้างฐานะจากค้าผ้า ซึ่งเป็นธุรกิจที่สืบทอดมาจากบิดาชีวิตของเขาสงบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความเหงาหลังจากการเสียชีวิตของภรรยาคนแรก เมื่อเกือบทศวรรษก่อนลูกทั้งสองของเขาเติบโตและย้ายไปอยู่ต่างประเทศชีวิตประจำวันของหัสสันจึงวงเวียนอยู่กับการเดินเล่นยามเช้าสวดมนต์ยามเย็นและพบปะเพื่อนเก่าเป็นครั้งคราวเขาเป็นที่รักในชุมชนด้วยความใจกว้างและสติปัญญาอันเงียบสงบแต่ในใจลึกๆเขารู้สึกถึงความว่างเปล่า หาที่หนักอึ้งความโหยหาความรักและเพื่อนคู่ชีวิตที่ยิ่งนานวันยิ่งทวีคูณ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับลยนาในงานแต่งงานของญาติห่างๆลยนาอายุเพียงกลางยี่สิบเป็นหญิงสาวที่สวยสะดุดตาผิวพรรณไร้ที่ติและมีเสน่ห์ที่ดึงดูดทุกสายตาเธอมาจากต่างจังหวัดและภูมิหลังของเธอค่อนข้างคลุมเครือเธอพูดจานุ่มนวลรอยยิ้มของเธอชวนให้หลงไหลและมีท่าทีมั่นใจเกินวัยสำหรับหัสสันเธอเหมือนแสงสว่างที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีกเขาไม่เคยคิดว่าหญิงสาวที่ทั้งสวยและมีชีวิตชีวาจะสนใจชายวัยหกสิบอย่างเขาแต่ลยานากลับแสดงความสนใจในตัวเขาตั้งแต่แรกเริ่ม การสนทนาของทั้งคู่เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นประเพณีครอบครัวอาหารหรือความท้าทายของการอยู่คนเดียวหัสสันที่เคยชินกับความเงียบในบ้านเริ่มหลงรักคำพูดเสียงหัวเราะและคำถามของเธอเกี่ยวกับอดีตของเขาลยนาพูดถึงความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่มั่นคงต้องการคนที่เธอไว้ใจได้และหัสสันรู้สึกว่าเขาเห็นตัวเองในคำพูดเหล่านั้นสำหรับเขาลยานาไม่ใช่แค่หญิงสาวที่สวยงามแต่เป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่รักษาความเหงาและสร้างชีวิตที่คืนความสุขให้เขา เมื่อข่าวความสัมพันธ์ของทั้งคู่แพร่ออกไปผู้คนในชุมชนเริ่มซุบซิบบางคนมองว่าเป็นพรจากสวรรค์บางคนมองว่าเป็นความผิดพลาดช่องว่างระหว่างวัยของทั้งคู่ไม่อาจมองข้ามได้และหลายคนสงสัยว่าลยนามีเจตนาอื่นแต่หัสสันไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์หัวใจของเขามั่นใจว่าความรักของลยนาเป็นของจริงแม้เพื่อนๆและลูกๆที่อยู่ต่างประเทศจะเตือนอย่างเงียบๆเขาก็ยังขอเธอแต่งงานลยนาตอบรับด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ความสงสัยทั้งหมดของเขาหายไป งานแต่งงานที่ไม่อาจลืมเลือน งานแต่งงานของทั้งคู่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมายหัสสันสวมชุดพื้นเมืองสีครีมท่วงท่าดูสง่างามกว่าปกติรอยยิ้มกว้างกว่าที่ใครเคยเห็นในรอบหลายปีลยนาในชุดเจ้าสาวสีพาสเทลดูเปล่งปลั่งเคียงข้างเขาแม้แขกบางคนจะซ่อนความสงสัยไว้แต่คนอื่นๆก็รู้สึกซาบซึ้งเมื่อเห็นชายวัยหกสิบพบรักอีกครั้งเมื่อทั้งคู่แลกคำสาบานหัสสันรู้สึกเหมือนชีวิตของเขาได้ถูกเขียนใหม่ราวกับโชคชะตาได้มอบของขวัญสุดท้ายให้เขาก่อนที่เวลาจะหมดลง ชีวิตหลังแต่งงาน ทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตด้วยกันในบ้านที่หัสสันสร้างเมื่อหลายปีก่อนบ้านกว้างขวางที่มีผนังสีขาวเฟอร์นิเจอร์ไม้และภาพถ่ายครอบครัวลยนาเข้ามาเติมชีวิตให้บ้านเธอจัดบ้านใหม่เพิ่มสัมผัสของตัวเองทำให้บ้านมีชีวิตชีวาอีกครั้งหัสสันรู้สึกเหมือนตัวเองอายุน้อยลงเมื่ออยู่กับเธอเขาสังเกตเห็นสายตาของเพื่อนบ้านบางคนอิจฉาบางคนตัดสินแต่ครั้งนี้เขาไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นคิดเขามีสิ่งที่ปรารถนามานานคนที่คอยอยู่เคียงข้างในยามเช้าร่วมโต๊ะอาหารสวดมนต์และใช้เวลายามค่ำคืนด้วยกัน แต่ถึงกระนั้นสัญญาเล็กๆน้อยๆก็เริ่มปรากฏลยนามักดูวอกแวกโทรศัพท์ของเธออยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาสายตาของเธอมักจับจ้องที่หน้าจอมากกว่าหัสสันเมื่อญาติถามถึงครอบครัวของเธอคำตอบของเธอมักคลุมเครือและรีบร้อนหัสสันพยายามมองข้ามช่วงเวลาเหล่านี้บอกตัวเองว่าการแต่งงานใหม่ต้องใช้เวลาปรับตัวความรักและความอดทนจะสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่งเขาเชื่อว่าเขาจะมีความสุขอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือความสัมพันธ์ที่เขาหวงแหนนั้นตั้งอยู่บนการหลอกลวงและผู้หญิงที่ทำให้เขามีชีวิตชีวากำลังซ่อนความลับที่พร้อมจะทำลาย ทุกอย่าง รอยร้าวเริ่มปรากฏ เมื่อสัปดาห์กลายเป็นเดือนรายละเอียดเล็กๆเริ่มรบกวนจิตใจของหัสสันเธอมักหลบไปคุยโทรศัพท์ในอีกห้องเสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยินบางครั้งเธอใช้ภาษาที่หัสสันไม่เข้าใจผสมผสานระหว่างภาษามาลายูและสำเนียงแปลกๆทำให้การสนทนาดูเร่งรีบและลึกลับเมื่อเขาถามเธอยิ้มหวานและบอกว่าเป็นญาติจากแดนไกลหัสสันอยากเชื่อแต่ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัว พฤติกรรมของลยนาทำให้เขาสงสัยเธอปฏิเสธที่จะไปงานชุมชนหรือพิธีทางศาสนากับเขาโดยอ้างว่าเหนื่อยหรือไม่สบายหัสสันต้องไปงานคนเดียวรับฟังคำถามกระซิบกระซาบจากคนรอบข้างทำไมภรรยาสาวของเขาไม่เคยมาด้วย ทำไมเธอเหมือนอยู่ห่างจากชุมชน คำถามเหล่านี้บาดลึกถึงศักดิ์ศรีของเขาแต่เมื่อกลับบ้านลยนาจะต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มและอาหารจานโปรดราวกับรู้ว่าเขากำลังสงสัยและพยายามกลบเกลื่อนด้วยความอบอุ่น สิ่งที่รบกวนเขาที่สุดคือการมาเยือนของคนแปลกหน้าเพื่อนบ้านสังเกตเห็นชายหนุ่มว่ามาที่บ้านเมื่อหัสสันไม่อยู่พวกเขาไม่เคยอยู่นานบางครั้งแค่คุยสั้นๆที่หน้าประตูหัสสันพยายามมองข้ามข่าวลือบอกตัวเองว่าเป็นแค่การนินทาเพราะความแตกต่างของวัยแต่บ่ายวันหนึ่งเขากลับบ้านเร็วกว่าปกติและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกจากบ้านชายคนนั้นหลบสายตาและเดินจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อถามนายนาเธอบอกว่าเป็นแค่เด็กส่งของแต่ไม่มีกล่องพัสดุใดๆในบ้าน ความสนใจของลยนาในเอกสารและการเงินเริ่มชัดเจนขึ้น เธอตื่นเต้นเมื่อมีจดหมายจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและถามหัสสันซ้ำๆว่าเขากรอกแบบฟอร์มครบหรือยังเธออยากรู้เรื่องบัญชีธนาคารทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์ของเขาคำถามของเธอสุภาพแต่หัสสันเริ่มเห็นรูปแบบเธอมีพลังเมื่อพูดถึงเงินแต่รอยยิ้มของเธอจางลงเมื่อพูดถึงความรัก กลางคืนเริ่มเหงาแม้ว่าเธอนอนอยู่ข้างๆลยนามักนอนดึกติดอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์หัสสันแกล้งหลับแต่แอบมองแสงจากหน้าจอที่ส่องใบหน้าของเธอบางครั้งเขาเห็นใบหน้าที่เย็นชาและมุ่งมั่นขณะที่เธอพิมพ์อย่างรวดเร็วบางครั้งเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่พยายามกลั้นไว้เขาอยากถามว่าเธอคุยกับใครแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอเขากลัวคำตอบกลัวว่าความจริงจะยืนยันสิ่ง ที่เขาไม่อยากรู้ ชุมชนเริ่มเต็มไปด้วยการคาดเดาในร้านกาแฟและบนทางเท้าผู้คนกระซิบถึงการแต่งงานของหัสสันบางคนสงสารเขาคิดว่าเขาตาบอดเพราะความปรารถนาในวัยสาวบางคนเชื่อว่าลยนาจริงใจแต่ถูกเข้าใจผิดและบางคนมั่นใจว่ามีอะไรที่มืดมนกว่านั้นหัสสันได้ยินคำวิพากษ์เหล่านี้แต่เขายังคงปกป้องภรรยาด้วยความภักดีเขาบอกตัวเองว่าเขาไม่ใช่คน โง่แต่ในยามค่ำคืนความสงสัยเริ่มกัดกินเขา วันที่ความจริงเปิดเผย บ่ายวันหนึ่งหัสสันกลับบ้านเร็วกว่าปกติบ้านเงียบผิดปกติรองเท้าของลยนาวางอยู่ที่ประตูกระเป๋าของเธอวางบนโซฟาแต่เธอไม่อยู่เขาคิดว่าเธอกำลังพักผ่อนแต่ความอยากรู้พาเขาไปที่มุมทำงานของเธอซึ่งเธอมักปกป้องอย่างแนบเนียนแล็ปท็อปของเธอเปิดอยู่หน้าจอยังสว่างเขาลังเลรู้ว่าการสอดแนมไม่ถูกต้องแต่ความสงสัยที่รบกวนเขามานานผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า สิ่งแรกที่เขาเห็นคือข้อความสนทนาข้อความที่เผยถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเกินกว่าที่ภรรยาควรมีหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่ออ่านถ้อยคำชื่อของผู้ส่งไม่คุ้นเคยแต่โทนของข้อความนั้นชัดเจนอบอุ่นเป็นเจ้าของและส่วนตัวเกินไปลยนาเขียนถึงชายคนนั้นด้วยความรู้สึกที่แท้จริงแบ่งปันความคับข้องใจในชีวิตกับหัสสันเธอเรียกเขาว่าชายชราที่มีประโยชน์เพียงชั่วคราวข้อความต่อไปยิ่งโหดร้ายเธอพูดถึงการตรวจคนเข้าเมืองเอกสารและการแต่งงานที่เป็นหนทางสู่ความมั่นคงเธอวางแผนจะทิ้งเขาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย หัสซันรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าความรักที่เขาเชื่อมั่นกลายเป็นฝุ่นผงข้อแก้ตัวที่เขาเคยบอกตัวเองในยามค่ำคืนพังทลายลงเขาให้ความไว้วางใจทรัพย์สมบัติและชื่อเสียงของเขาแก่เธอแต่เธอกลับวางแผนทิ้งเขาเหมือนของใช้แล้วความอัปยศสูแผดเผาในอกเขานึกถึงลูกๆคำนินทาของเพื่อนบ้านและคำเตือนที่เขาไม่ยอมรับฟัง เมื่อยานากลับเข้ามาในบ้านเธอหยุดชะงักเมื่อเห็นแล็ปท็อปที่เปิดอยู่สายตาของหัสสันจับจ้องเธอด้วยความโศกเศร้าและโกรธแค้นเธอพยายามแก้ตัวแต่ความเงียบระหว่างทั้งคู่หนักหน่วงเกินกว่าคำพูดใดๆหัสสันรู้และเธอก็รู้ว่าเขารู้ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย คืนนั้นหัสสันทนต่อไปไม่ไหวเขาถามเธอด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าทำไมเธอปฏิเสธในตอนแรกอ้างว่าเขาเข้าใจผิดแต่เมื่อเขากดดันหน้ากากของเธอเริ่มหลุดออกความหงุดหงิดฉายชัดบนใบหน้าและความเงียบของเธอยืนยันทุกอย่างสำหรับเธอการแต่งงานนี้เป็นเพียงสัญญาและหัสสันเป็นเพียงเครื่องมือ ความโกรธของหัสสันปะทุขึ้นมันไม่ใช่ความโกรธที่ดังแต่หนักแน่นเขายืนขึ้นมือสั่นหายใจขาดช่วงลยนาพยายามเดินหนีราวกับว่าเขาไม่คู่ควรกับเวลาเธออีกต่อไปท่าทีนั้นผลักเขาสู่จุดที่ไม่อาจย้อนกลับการโต้เถียงรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงของหัสสันดังขึ้นด้วยความโกรธที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีเธอตะโกนกลับเรียกเขาว่าคนแก่ที่ไร้ค่าและคำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงลึกถึงหัวใจ ในชั่ววินาทีนั้นหัสสันสูญเสียการควบคุมมือของเขาตีลงไปโดยไม่รู้ตัวเสียงตบดังก้องทั่วบ้านลยนาเซล่าใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความตกใจแต่แทนที่จะกลัวเธอกลับแสดงความดูถูกและนั่นยิ่งเติมเชื้อไฟให้ความโกรธของเขาเขาตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเวลาดูเหมือนเลือนลางเมื่อเขาหยุดลงหายใจหอบเขามองลงไปเห็นลยานานอนนิ่งอยู่บนพื้นใบหน้าซีดในแสงสลัว ความจริงกระแทกเขาอย่างรุนแรงความโกรธจางหายกลายเป็นความสยดสยอง จุดจบของโศกนาฏกรรม หัสสันทรุดลงข้างร่างของเธอมือของเขาลอยอยู่เหนือร่างที่ไร้วิญญาณราวกับหวังว่าจะย้อนสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ทุกอย่างสายเกินไปบ้านที่เคยอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะของเธอกลายเป็นสุสานเขานั่งอยู่นานหลายชั่วโมงจิตใจแกว่งไกวระหว่างความไม่เชื่อและความสิ้นหวังเขานึกถึงลูกๆชุมชนที่เขาจะต้องเผชิญและความอัปยศที่จะติดตามเขาไปตลอดกาล เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณลอดผ่านม่านหัสสันลุกขึ้นด้วยความยากลำบากเขามองตัวเองในกระจกเห็นชายแปลกหน้าที่มีรอยเลือดเปื้อนเสื้อและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเขาตัดสินใจโทรหาตำรวจด้วยน้ำเสียงที่ว่างเปล่าเขาสารภาพทุกอย่างเมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาพบเขานั่งนิ่งสายตาว่างเปล่าเขาไม่ขัดขืนเมื่อถูกใส่กุญแจมือและเดินออกจากบ้านท่ามกลางสายตาของเพื่อนบ้านที่ มองด้วยความไม่เชื่อ การพิจารณาคดีและผลที่ตามมา การพิจารณาคดีดึงดูดความสนใจอย่างมากหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์เรื่องราวนี้ในฐานะโศกนาฏกรรมแห่งความรักและการทรยศในศาลหัสสันนั่งเงียบไม่เคยเงยหน้าสบตาใครอัยการนำเสนอหลักฐานจากข้อความในแล็ปท็อปของลยนาซึ่งพิสูจน์การหลอกลวงของเธอแต่ก็ไม่อาจลดความรุนแรงของอาชญากรรมของเขาด้วยฝ่ายจำเลยพูดถึงความเจ็บปวดทางอารมณ์ของเขาแต่กฎหมายไม่ผ่อนปรน คำตัดสินคือจำคุกตลอดชีวิตหัสสันยอมรับโดยไม่สะทกสะท้านในแง่หนึ่งเขารู้สึกโล่งใจที่ทุกอย่างจบลงแล้วชีวิตของเขาถูกกำหนดชะตาและเขาไม่ต้องอยู่นานในความไม่แน่นอนอีกต่อไป บทสรุปจบอย่างน่าจดจำเศร้า เรื่องราวของฮัสซันรามันเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดว่าความรักเมื่อถูกบิดเบือนด้วยการหลอกลวงและเจตนาแอบแฝงสามารถทำลายแม้แต่คนที่มีวินัยที่สุดได้ชายที่เคยเป็นที่เคารพกลายเป็นนักโทษในคุกที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญและจากโศกนาฏกรรมนี้เราได้เรียนรู้ว่าบางครั้งอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากคนแปลกหน้าแต่มาจากคนที่เราเปิดใจให้เข้ามาใกล้ชิดหัวใจของเราที่สุดหากคุณรู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้อีกแล้วเจอกันใน นวิดีโอหน้า